นะครับทำการติดตั้งปั๊มน้ำระบบไฟ AC/DC นะครับ ระบบไฟจากโซลาร์เซลล์ก็ได้ แล้วก็ไฟบ้านก็ได้นะครับ ใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองเปิด ไฟจาก โซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ วันนี้สภาพอากาศที่ไม่มีแดด นะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลย ครับ อากาศครึ้มมากไม่มีแดด นะครับ แต่ สูบน้ำลงบ่อปลานะครับ แต่จำเป็นต้องใช้ปั๊มนะครับ เพื่อสูบน้ำลง บ่อปลานะครับ ในสภาพอากาศแบบนี้นะครับ ไฟจากแผงได้ประมาณ 3.5 แอมป์ นะครับกำลัง 300 กว่าวัตต์เองนะครับ ได้กำลังไม่เยอะ นะครับ นี่ครับปั๊มทำงานละ จะได้น้ำประมาณนี้นะครับ ก็คือสภาพอากาศแบบนี้ฮะไม่มีแดด นะครับ ไม่มีแดดนะครับ ทีนี้เราอยากให้ปั๊มทำงานเต็มที่นะครับ เราก็ต้อง ใช้เป็นไฟของการไฟฟ้าร่วมนะครับ ใช้แยกเป็นของไฟของการไฟฟ้านะครับ ก็คือปิดไฟของโซลาร์เซลล์ลง นะครับ เปิดเบรกเกอร์ของการไฟฟ้านะครับ
เสร็จแล้วพี่ ลองให้แล้ว
เริ่มจ่ายไฟละ ปั๊มก็ทำงานแล้วนะครับ ระบบทำงานแล้วนะครับ ระบบทำงานแล้วนี่นะครับ ปั๊มก็จะทำงานเต็มที่ นะครับ โดยใช้ไฟของการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าสภาพอากาศแบบนี้ครับ ไม่มีแดดนะครับ ในช่วงเวลาก็เที่ยง นะครับ ไม่มีแดดก็จำเป็นต้องใช้ปั๊มก็ใช้เป็นระบบไฟของการไฟฟ้าไปนะครับ สำหรับสวนบ้านสวนแล้วก็ที่มีบ่อปลาหรือจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับให้ปั๊มทำงานเต็มที่ ครับ